ทุกคนจำไว้นะ เบ้าขนมครกความร้อนเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่าให้เบ้าขนมครกเราร้อนจัดตอนที่เราหยอดแป้ง ถ้าหากว่าเบ้าขนมครกร้อนจัดตอนที่หยอดแป้งปุ๊บแป้งจะแห้งเร็ว เมื่อแป้งแห้งเร็วปั๊บก็จะทำให้เราหยอดตัวหน้าไม่ทันทีนี้ระหว่างตัวแป้งกับตัวหน้า มันก็จะกลายเป็นสองชั้นไม่กลมกลืนกัน มันก็จะทำให้ขนมครกเราเละได้นะครับนะ แต่ถ้าหากว่าเบ้าขนมครกเราเนี่ยอุ่นเกินไปเมื่อหยอดแป้งปุ๊บ แป้งก็จะไม่เกาะเบ้าตอนที่เราเขย่า เพราะความร้อนที่อุ่นเกินไปทำให้แป้งไหลกลับลงหลุมเหมือนเดิมเขย่าแล้วไม่เกาะเบ้า เพราะฉะนั้นครับความร้อนของเบ้าเป็นสิ่งสำคัญมากเช็คให้ดี อย่างนี้เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้คือความร้อนที่พร้อมหยอดแป้ง เมื่อหยอดแป้งไปแล้วแล้วเขย่าแป้งมันก็จะเกาะ เห็นไหมครับเห็นไหม ดังช่าต้องไม่ดังช่าแรงเกินไป ดังช่าแบบเสียงอ่อนๆเสียงเบาๆนิ่มๆ ถ้าดังช่าช่าช่าเลยเนี่ยนั่นแสดงว่าเบ้าร้อนจัดเกินไปเนาะ ดูเห็นไหมยกเขย่าเห็นไหมแป้งก็จะเกาะเนียนสวย แป้งก็จะไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ เห็นไหม แป้งก็จะไม่กลับลงหลุมเหมือนเดิม นี่คือความร้อนที่ได้ที่เห็นไหมเป๊ะนี่คือความร้อนที่พอดี อ่าเห็นไหมครับ ถ้าอยากให้ขนมครกเรานะครับ ออกมาดีออกมาสวยครับ สิ่งสำคัญคือเบ้าครับ อย่าให้ร้อนจัดจนเกินไป และก็อย่าให้อุ่นจนเกินไปตอนที่เราหยอดแป้งนะครับ ขนมครกเราก็จะออกมาดีออกมาสวยงามนะครับเพื่อนๆ